ตามความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุอุกอาจได้วางระเบิดในปั๊มน้ำมัน 11 แห่ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปพร้อมกับบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและประกาศยกระดับรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังเร่งเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับหลังคนร้ายลอบวางระเบิดในหลายจุดพื้นที่ทางภาคใต้ครับพบชิ้นส่วนถังดับเพลิงที่ใช้ซุกระเบิดเป็นถังนำเข้าจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งสอบสวนขยายผลและตรวจสอบกล้องวงจรปิดหากลุ่มบุคคลต้องสงสัยครับพลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดยะลาติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายลอบวางระเบิดป่วนจังหวัดชายแดนใต้เพื่อเร่งรัดกระบวนการสืบสวนสอบสวนพร้อมวางกรอบระยะเวลาในการดูแลการเลือกตั้งท้องถิ่นกำชับยกระดับการป้องกันอาชญากรรมเตรียมความพร้อมกำลังคนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์และวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันเลือกตั้ง1 กุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าด้านการรักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งและการระดมกวาดล้างอาชญากรรมป้องกันเหตุรุนแรงการข่มขู่ผู้ลงคะแนนในการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบและสั่งการให้ตำรวจวางตัวเป็นกลางอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่กระจายกำลังเข้าตรวจสอบค่ะก็พบว่าปั๊มน้ำมันถูกลอบวางระเบิด 5 จุดก็มีที่อำเภอเจาะไอร้องจะแนะระแงะแว้งและอำเภอสุไหงโกลกโดยปั๊มน้ำมันบ้านยาโงบือดาพื้นที่ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องตัวสถานีจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและก็ร้านสะดวกซื้อได้รับความเสียหาย 100% ค่ะเสียหายทั้งหมดเลยแล้วก็ยังพบรอยเลือดด้วยที่คาดว่าเป็นของกลุ่มคนร้ายนี่แหละหยดเป็นทางลงไปในพงหญ้าเป็นทางยาวริมฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งเลยคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่กลุ่มคนร้ายหลบหนีและน่าจะมียานพาหนะมาส่งแล้วก็รอรับหลังเกิดเหตุพร้อมทั้งประสานสถานพยาบาลทุกแห่งให้ช่วยตรวจสอบด้วยนะคะด้านหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสหลังออกประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มจนถึงตี 5 ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมส่งผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าและก็พนักงานลูกจ้างค้าขายตอนดึกถึงเช้าค่ะสถานการณ์นี้ล่าสุดก็ถือว่าสงบดีอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้แล้วจึงประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ
ส่วนที่ปัตตานีเผยพฤติกรรมของคนร้ายถือปืนครับผู้ชมนี่ครับคนร้ายมาแล้วครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับนะคือเขาบังคับเลยนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซึ่งตอนนั้นรปภ.นี่กำลังวิ่งหนีตายออกจากปั๊มน้ำมันและคนร้ายไม่ได้มีแค่คนเดียว เดินเข้ามาใช้ปืนบังคับรปภ.คนนี้ครับจับมัดมือไขว้หลังก้มหมอบลงที่พื้น
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้มีการทำร้ายแต่อย่างใดก่อนที่คนร้ายจะวางระเบิดที่หัวจ่ายน้ำมันแล้วก็พากันหลบหนีส่งผลให้หัวจ่ายน้ำมันและทรัพย์สินภายในปั๊มเสียหายเจ้าหน้าที่ใช้กำลังทางเทคนิคเนี่ยนะครับไปตรวจสอบ รูปพรรณของคนร้ายคือภาพมันไกลหน่อยนะครับแต่เรามีเรื่องของเทคโนโลยีมาตรวจสอบรูปพรรณคนร้ายเพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มแหล่งข่าวความมั่นคงให้ข้อมูลว่าหลังตรวจสอบภาพวงจรปิดและพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายก่อเหตุในแต่ละจุดที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ละจุดเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า6คนครับบางจุดใช้คนก่อเหตุถึง10คนรวมแล้วกว่า70คนเลยครับที่ก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้ก็เชื่อว่าเป็นกลุ่มขบวนการที่เคลื่อนไหวในพื้นที่นะแล้วก็ยังเป็นกลุ่มคนร้ายชุดเดียวกันกับที่เคยลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อและตู้
ค่ะ
ATM ที่ผ่านมาครั้งนี้คนร้ายเลือกเป้าหมายคือปั๊มน้ำมันครับส่วนการเลือกเวลาก่อเหตุช่วงเวลาการเลือกตั้งท้องถิ่นนะนายกอบต.สอบต.เนี่ยนะครับนะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นครับให้เป็นเรื่องของการเมืองแต่เมื่อตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มขบวนการที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายกอนุทินเปิดเผยว่าได้มีการคุยกับหน่วยงานความมั่นคงแล้วนะคะกำชับให้เร่งดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดและสืบสวนหาที่มาที่ไปพร้อมให้ดูแลผู้บาดเจ็บทั้ง7คนส่วนสถานีน้ำมันเนี่ยเบื้องต้นนายกก็คุยกับประธานกรรมการสถานีน้ำมันแล้วให้หาแนวทางการช่วยเหลือทางนายกอนุทินก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวพันหลายเรื่องทั้งการเมืองความไม่หวังดีซึ่งสิ่งที่แจ้งผู้เกี่ยวข้องไปคือต้องมีการสังคายนาข่าวไม่ว่าจะเกิดเหตุจากอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องปรับปรุงประสิทธิภาพด้านการข่าวให้มากกว่านี้ค่ะ
คือยังยืนยันว่าไม่ใช่การก่อการร้ายใดๆใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องของ
จะบอกไม่ใช่การก่อการร้ายได้ยังไงล่ะ มันตั้ง3จังหวัดแล้วก็เน้นเป้าหมายนะครับมันมีเรื่องเกี่ยวพันหมดทั้ง การเมืองทั้งเรื่องของ ความ ไม่หวังดีนะครับการที่ไม่ต้องการเห็น ความสงบสุขหรือสันติสุขเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องแจ้งเขาก็คือการข่าว ต้องสังคายนาอย่างมาก
ด้านสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ส่งหนังสือประนามคนสร้างความไม่สงบในพื้นที่นะครับจี้ให้หยุดการใช้ความรุนแรงยืนยันว่าทางสมช.เดินหน้าสันติวิธีแต่ไม่ทิ้งกฎหมายครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ